เปิดยอดเงินในบัญชีมินนี่ เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นข่าวที่คนทั้งประเทศกำลังให้ความสนใจกันมากมายเลยทีเดียวสำหรับสาวคนดัง สุชานันท์สุจริตชินศรีหรือมินนี่นั่นเองจ้า จากกรณีมินนี่ได้เผยว่าส่วนตัวรู้จักกับพันตำรวจเอกภาคภูมิหรือรองหนึ่งตั้งแต่ปี 2563 หลังพบกันในงานเลี้ยงจังหวัดเลย และคบหากันในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนเลิกลากันไป เพราะทราบว่าเขามีครอบครัวแล้ว กระทั่งปลายปีที่แล้วบังเอิญกลับมาเจอกันและได้พูดกันอีกครั้งในช่วงเวลาหนึ่ง รองหนึ่งจะยืมเงินตนบ้างเป็นปกติคืนบ้างไม่คืนบ้างอาจจะเป็นเพราะเงินเดือนตำรวจไม่มาก แต่ส่วนมากคนอื่นจะโอนให้เพราะตนอยู่ต่างประเทศ มินนี่กล่าวต่อว่าส่วนภาพคู่ที่ปรากฏนั้นเป็นภาพที่ตนถ่ายแต่ถูกตำรวจสปอสตร.ชุดที่ 4 เข้าจับกุมและยึดโทรศัพท์ไว้เพียงเครื่องเดียวของตนไป ส่วนตัวต้องขอโทษพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พี่เอสุปชัย ที่เคยถ่ายรูปร่วมด้วยและขอโทษรองหนึ่งที่ตนโทรศัพท์หาตอนที่ถูกจับครั้งแรกทั้งที่ตำรวจให้โทรหาญาติ แต่เพราะตนไม่รู้จักใครจะทำอะไรยืนยันไม่ได้ซัดทอดตำรวจ8นาย และไม่ทราบเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชี มินนี่กล่าวและกล่าวต่อว่ากำลังพิจารณาให้ทนายความฟ้องร้องบุคคลที่กล่าวหาตนด้วย พร้อมย้ำว่าไม่มีใครสั่งการหรือวางบทให้ตนมาทำอะไร โดยจะไปยื่นคำร้องคำชี้แจงที่สน.ทุ่งมหาเมฆและลงบันทึกประจำวันไว้ มินนี่เป็นสาวจังหวัดเลยอายุ 24-25 ปี เป็นลูกสาวของสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ.เลย ตามการรายงานเรื่องราวจากโซเชียลมีเดียของมินนี่ จะเห็นไลฟ์สไตล์ของเธอเที่ยวต่างประเทศบ่อย และมักโพสต์ภาพคู่แบรนด์เนมอยู่ตลอดเวลา ใช้ชีวิตหรูหราอู้ฟู่ โดยวันที่ถูกจับกุมพบว่ามินนี่มีเงินฝากในบัญชีประมาณ 900,000 กว่าบาท ทำหลายคนถึงกับตกใจ ถ้าจะบอกว่าเป็นเจ้าแม่เว็บพนันทำไมมีเงินในบัญชีเท่านี้